ถึงตายแล้วน่าตายเลย รอก่อนให้มันจบเกมเลย หรือโคตรเร็ว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เห็นมือพี่ไหม มีคนล้มเต็มเลย สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์จงประคาร วันนี้ผมจะมา spoil เกมนะครับ แต่ผมตายแล้วครับ แต่รอตาต่อไปนะครับ ถ้าตาต่อไปผมจะได้เล่นนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ผมไม่ได้กากอะไรครับ เดี๋ยวดู ถ้าไอ้นี้ตายปุ๊บ ผมจะเล่นให้ดู แป๊บหนึ่งผมซื้อของก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ แล้วตอนจบผมจะแรปให้ดูด้วย ซื้อของก่อนนะครับ ทำไม skill ผมมีสอง skill รู้ไหมครับ เพราะว่าผมผมเล่นรหัสใหม่ แต่ผมต้องเล่นรหัสนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมจะได้เอล็อกทวนะครับ ผมเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าผมได้ยังไง ผมแค่กดไปรับเฉยๆ
รีบเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปชาร์จ
อืม ลิกหนึ่งตาแป๊บนึง stop ก่อนก็ได้นะ
สต็อป ปึ้ง
เฮ้ย